เดินเลยครับ สวัสดีครับ
วันนี้แจมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ภูเขา
อ๋อวันนี้แจมมาเที่ยวภูเขานะครับ <laughs> กำลังเป็นภูเขาอะไรครับเนี่ย
เป็นภูเขาที่เรา เลครับ
โอ้ดูนะครับนี่เป็นหมอกเต็มเลยนะครับเพื่อนๆหมอกเต็มเลยครับ
ไหนดู ไหนดูชิปหน่อย
ยังไงถ่ายอยู่ครับนี่
นี่เหรอ
ใช่นี่ครับโอ้หมอกเต็มเลยนะครับนี่ดีเดี๋ยวแจมจะพาไปดูแจมพาเพื่อนๆไปดูหน่อย
ทำมันได้
พาเพื่อนๆไปดูหน่อยครับ
นี่
โอ้สวยไหม วิวสวยไหม
นี่ก็ต้อง มันจะมีคนหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะผุยแล้วเห็นนะเขาจะใช้น้ำเดี๋ยว
ตรงนี้จะเป็นบันไดลงนะครับนี่
ตรงนี้จะเป็นไม่ใช่ต้นไม้
เอาต้นไม้แล้วเอา present ให้เพื่อนดูหน่อยเร็วๆ
ฮะ
present ให้เพื่อนดูหน่อยเร็ว
โอเจเซตเหรอ
อากาศหนาวไหมครับ
แต่กันหนาว
มายืนอยู่ตรงนี้ครับผม
เอาคนเล่นมาให้ถ่าย
จะเอาของเล่นมาด้วยของเล่นจะเอามาถ่ายด้วย
คนเล่นมาถ่ายถ่ายเลย
นี่ครับของเล่นมาถ่ายครับ
นะ ดูคันไหน
โอเคนี่อุ้ยหมอกสวยนะครับผมจะไปยืนตรงนี้
นี่บอกสวย
นี่ อธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
แล้วเพื่อนๆแล้วมันจะคนเข้าป่าไว้
ครับ
แล้วจะไม่มีเห็นรถนะครับ
ครับผมมันมืดตึ๊บตื่นเลยนะครับตอนนี้เวลา9 โมงเช้าแล้วนะครับนี่ยังมืดๆอยู่เลย ตอนนี้9 โมงเช้าเราจำเพิ่งตื่นนะครับเนี่ย
ชาขบุนตื่นเช้า
ครับ
ตอนเช้าจะเห็นกินน้ำไร
ครับผม มาอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวตกครับผม
สงสัยจะเข้า
มาเข้าร่มนะครับ
เขา
เข้าร่มนะครับเดี๋ยวหมอเดี๋ยวไม่สบายครับผม
แล้ว ยินงั้นแล้วมันจะมีลมด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวให้จำนั่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้จำนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับถอยป๊าป๊าหน่อยเร็ว โอเค
ป๊าเราจะมาถ่ายเร็วๆหน่อย ดูถ่ายรถให้มันหน่อย
โอ้นี่มีรถด้วยมีรถวิ่งด้วยเห็นไหมครับเพื่อนๆมันมืดหน่อยนึงนะครับมันมองเยอะมากเลย มันก็เลยไม่เห็นรถเลยนะครับข้างล่างมีรถวิ่งครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูไฮตากนะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับเพื่อน
เราจะเขาอยู่ภูเขา
ครับผมฝนตกทั้งวันเลยครับเมื่อคืน
เราไม่เห็นรถหนู
เมื่อคืนฝนตกทั้งวันเลยครับ
เลย จะฝนตกนะครับ
ครับผมวันนี้แจมก็จะกลับแล้วนะครับ
จะกลับก็เสือ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีก เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ ดูครับให้ดูบรรยากาศนะครับ
อันนี้มันจะมาหายรถจากกัน
ตอนนี้3 โมงเช้า9 นาฬิกานะครับเตรียมตัวเคารพธงชาติครับ
มาถ่ายตรงนี้หน่อย
ตรงไหนครับ
ตรงนู้น
อ๋อมันฝนตกครับ
ถ่ายสิถ่ายสิ
นี่สวยไหมครับเพื่อน
วันนี้ตอนหันนี้ก็มี รถ
โอเคไปเลยครับ
ถ่ายรถรถ
ไปเลยลงเดินไปถ่ายตรงนู้น
สีรถจีรถ
วันนี้แจมก็มากับ
สีรถ
เพื่อนแอร์กันนะครับแอร์กันยังไม่ตื่นเลยครับ
เดี๋ยวฉัน
ดูเตียงที่แจมนอนครับถ่ายเตียงที่แจมนอนหน่อยครับ
เตะเอาไหนถ่ายรูปกับ
โอเค นี่เต็นท์แอร์กันนอนอยู่นี่
นี่ไงเต็ม
โอเค
นะขอ
มาป๋าถ่ายเองดีกว่า
ก็
แอร์กันอยู่ไหน
แล้วก็อยู่นี่
เย้
นะ
ไปเข้าไปเยี่ยมในบ้านแอร์กันดีกว่า
มา
ในบ้านแอร์กันมีอะไร
เลย
ในบ้านแอร์กันทำอะไรครับ เข้าไปไหม
เข้าไป
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านแอร์กันนะครับ
โอ้ก็ถอด
ครับผมถอดรองเท้าก่อนครับ
ขอหัว เอาไป
โอเค
ขึ้นมา
ไปตามไปครับตามไปครับ นี่โอ้โหที่นอน
ขึ้นมา เข้ามา เข้ามา
<laughs> เข้าไปเลยครับ แอร์กันทำอะไรครับเนี่ย
เข้ามา แต่กันนอนดู
แอร์กันนอนอยู่เหรอ
นอนเชียร์ ไม่ใส่นุ่งไปเชียร์ บัด
เนี่ยครับผม
คุณน้ำเหียว่ะ
ได้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับโอ
ดูการอากาศหรอก
้ อาจจะไม่เห็น
นู่นรถมา
ภาพชัดนะครับ
มันรถ
อาจจะไม่เห็นภาพชัดนะครับเพราะว่าหมอกมันลงหนามากครับ
นู่น นู่น นู่นนะ
ครับ
มันจะใส่
ครับผม เดี๋ยวครับสวัสดีกล่าวปิดคลิปเลยครับผม
มาหานู่นแยกกันนู่นหน่อย
ถ่ายรูปไปกันแล้วครับ โอเคเข้าไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
หายตรง หายตรงนี้ก่อน
ครับผม
หายตรงนี้เลย
โอเคถ่ายแล้วครับนี่กันสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆหน่อย
ไม่ใช่เหรอ เดินชะ
สวัสดีครับ แจมสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ไม่ใช่นะมันไม่ใช่ค่ะ
กดติดไลค์กดติดตามน้องแจมด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆหน่อย
นี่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 โอ้ตกแล้ว
แจม บอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆกดติดตามหน่อย
ดูไอ้กันเรียนนี่นะขอติดตาม
บอกเพื่อนๆก ดติดตามหน่อย
เมื่อกี้
หันมาเร็วๆปิดคลิปหน่อย อย่าลืมกดไลค์
คุณไลค์คุณเจไปเลยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายไปแล้วพี่แจมไปแล้ว